ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปในการสอนและนำเสนอในวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการ ประกอบวงจรให้ชุด Bluetooth Speaker ชุดนี้ทำงานแล้วนะครับหมายความว่าถ้าจบ การเรียนแล้วก็ คลิปที่ครูแนะนำในวันนี้ไปเนี่ยนะครับเราสามารถเปิดใช้งานชุด Bluetooth Speaker ตัวนี้ได้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะครับ วันนี้เรามาดูว่าเราจะ ต่อนะครับประกอบวงจรอย่างไรนะครับจากครั้งที่แล้วเรา ต่อสายไฟเลี้ยงแล้วก็สายลำโพงนะครับของวงจรเนี่ยนะครับซึ่งมันมีอยู่2ชุดนะครับ มาที่ด้านหลังของหน้ากากเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ เราจะมาประกอบวงจรนะครับให้ วงจร Bluetooth Speaker ตัวนี้ทำงานนะครับ เราจะเริ่มด้วยอะไรก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวแรกเลยนะครับถ้าจำได้ในคลิปแรกๆก็จะมีไฟแสดงผลนะครับซึ่งของครูเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วเราก็ ต่อแล้วลอยทิ้งไว้แบบนี้ครับตั้งแต่แรกเลยนะครับยังไม่ได้ต่อใช้งานเพิ่มเติมนะครับ ก็ให้ดูส่วนที่ต่อกับตัวต้านทานตัวนี้ตัวยาวๆเนี่ยนะครับตัวนี้จะเป็นขั้วบวกนะถ้าครูเคย นักเรียนจำได้นะครับครูสอนว่าตรงนี้มันเป็นขั้วบวกวันขานี้นะครับให้อ้อมนะครับมาเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ไปด้านใน แล้วก็วนสาย ปลายสายนะครับปลายตัวต้านทานเนี่ยนะครับ ชุดนี้ จะต้องเอามาต่อรวมกับขาที่1ของคลิปที่แล้วจำได้นะครับที่เป็นต่อไฟเลี้ยงของ วงจรแผงวงจรบลูทูธนะครับขาเนี้ยจะต้องมาต่อรวมกันเป็นจุดเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้ เราก็จะทำการพอกตะกั่วก่อนเป็นระดับแรกนะครับการประกอบวงจรเริ่มจากการประกอบตัวนี้ก่อนนะครับผมก็จะพอกตะกั่วไปที่ขา ทุกครั้งนะครับเพื่อความให้มันต่อง่ายก็จะพอกตะกั่วก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาต่อเข้ากับตรงนี้ขั้นตอนตรงนี้ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าลวดเมื่อโดนหัวแรงก็จะมีความร้อนนะครับก็ทำด้วยความรวดเร็วนะครับแล้วก็ นับ1 2 3ติดตรงนี้ก็ติดแล้ว นะครับในส่วนของ วงจร นะครับในส่วนของตัวต้านทานแล้วก็ไฟแสดงผลนะครับเขาก็จะติดแล้วนะครับ ด้านหนึ่งนะเหลืออีกข้างหนึ่งนะครับเหลืออีกข้างหนึ่งนะอีกข้างหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาต่ออย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ต่อไป นะครับ เราก็จะต้องมาต่อชุดไฟเลี้ยงครับถ้าจำได้นะครับแบตเตอรี่เนี่ยขั้วลบเนี่ยโดนต่อไปครั้งหนึ่งแล้ว ก็เหลือแต่ฝั่งขั้วบวกครับ ขั้วบวกเนี่ยครูแต้มไว้แล้วแต้มตะกั่วไว้แล้วนะครับเอาขั้วบวกเนี้ยไปไหนครับ ขั้วบวกเส้นนี้ จะวิ่งมาต่อที่ขากลางของสวิตช์ อีกครั้งนะครับ ขั้วบวกของแบตเตอรี่ วิ่งมาต่อที่ขากลางของสวิตช์เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการต่อสาย1เส้น นะครับวิ่งจากขั้วบวกมาที่ สวิตช์ขากลางนะครับตรงกลางเลยนะครับตรงกลางเลยเพราะฉะนั้นขาบนเนี่ยจะไม่ใช้นะครับเราใช้แค่1กับ2 3เนี่ย เราไม่ใช้ เริ่มต้นด้วยการเอาตะกั่ว นะครับพอกเข้าไปที่ขากลางก่อนนะครับทุกครั้งเลยนะครับ พอกให้มีตะกั่วติดอยู่นะครับแบบนี้ครับก็ใช้ได้นะครับ หลังจากนั้น ถ้านักเรียนดูในกล่อง Bluetooth Speaker Box Set ที่ครูแจกไปครูจะให้สายไว้1ชุด นักเรียนก็ ดึงออกมา1เส้นนะครับสีอะไรก็ได้นะครับ ดึงออกมาแบบนี้ครับ ฉีกออกมาแบบนี้เลยนะครับฉีกออกมาฉีกออกมา จนประมาณดูแล้วว่า ใกล้เคียงกับที่เราจะมาต่อนักเรียนก็ตัดครับใช้กรรไกรก็ได้ใช้คีมตัด ในลักษณะนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็ตัด ตัดออกมาแค่นี้ครับ หลังจากนั้นก็ปอกสายโดยคัตเตอร์หรือกรรไกรแล้วแต่ถนัดนะครับปอกสาย นี้นะครับ ขั้นตอนนี้ผิดไม่ได้นะครับนักเรียนต้องดูอย่างละเอียด ปอกสายให้มันประมาณครึ่งเซนทั้งสองด้าน นะครับ ประมาณครึ่งเซนทั้งสองด้าน หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมครับ เราก็ใช้หัวแรงนะครับพอกตะกั่วเข้าไปก่อนทั้งสองด้านเช่นเดิม ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง นะครับ แล้วเราก็เอามาต่อเข้าไป ที่จุดที่ครูแจ้งไว้เมื่อกี้นะครับก็คือด้านหนึ่งเข้ากับขั้วบวกครับ กดเข้าไปเลย ร้อยติดแบบนี้ครับ ก็จะแน่นแล้วลองดึงดูนะครับแน่นแล้ว แล้วเอาปลายอีกด้านหนึ่งนะครับเอามาต่อเข้ากับ ขากลางนะครับตามที่แจ้งไป ยกออกนะครับ ร้อยแข็งก็เรียบร้อยเก็บสายเรียบร้อยนะครับอ้าวเป็นอันเสร็จสิ้นตรงนี้แล้วนะครับ ต่อไป ก็จะมี ขาลบของ หลอดไฟนะครับขาลบของหลอดไฟ ยังไม่ครบวงจรเพราะฉะนั้นเส้นนี้ เราจะต่อสายหนึ่งเส้นวิ่งมารวมเข้ากับ ขั้วลบด้วย ถังนะครับ ขาอีกด้านของหลอดไฟแสดงผล เราจะต่อสาย วิ่งเข้ามาที่ขั้วลบตรงนี้อีกหนึ่งเส้นเพราะฉะนั้นจากสายเส้นเดิม ยังมีเส้นเดิมอยู่นะครับนั่นก็ฉีกออกมาอีกอันนี้ยาวนิดนึงนะครับ ประมาณว่าถึงแล้วนะครับใช้อย่างประหยัดนะครับ อันนี้ครับยาวไม่พอก็เอาอีกครับ เอาทั้งเส้นก็ได้ ประมาณนี้ต่อ ประมาณนี้ได้ครับเราก็ต้องการปอกสายเหมือนเดิม เราจะต้องการปอกสาย ทั้งสองด้านเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เหมือนเดิมครับกระบวนการนักเรียนสังเกตไหมครับว่าจะใช้วิธีการใกล้เคียงกันเหมือนเดิม process การบัดกรีเนี่ยคล้ายเดิมทุกครั้งเลย พอกตะกั่ว ทั้งสองด้านนะครับด้านที่หนึ่งไปแล้ว ด้านที่สอง พอกตะกั่วหลังจากนั้นครับ เราก็จะเอาขาเนี่ยที่มันว่างหนึ่งตัวเนี่ยนะครับบัดกรีลงไปแต่เราก็ต้อง เอาตะกั่วพอกเช่นกัน นี่ครับเสร็จแล้วเราก็เอาสายมาต่อกันแบบนี้ครับ ยืดลงไป รอสักครู่ให้เขาติดกันนะครับติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้มันขยับได้นะครับพอเราลอยขาไว้เฉยๆนะไม่เป็นไร นะครับแล้วก็เอาปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็เอามาต่อกับ ขั้วลบเนี่ยไอ้ดีนะครับขั้วลบไม่ต่อขั้วบวกนะครับต่อขั้วลบ รวมกันไปเลย แบบนี้ครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับในการต่อประกอบวงจรของวงจรบลูทูธ speaker ครับ อันนี้สวิตช์มันยังปิดอยู่ นะครับสวิตช์มันยังปิดอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ test นะครับ ถ้ามันเป็น3จังหวะก็โยกหนึ่งลงกลางหนึ่งครั้งนะครับถ้ามันเป็น2จังหวะก็โยกทีเดียวเลยหนึ่งครั้งแบบนี้ ถ้าถูกต้องจะมีไฟกระพริบที่วงจรนะครับแล้วก็มีไฟแสดงผลปิดนะครับ นี่วิธีการทดสอบง่ายๆถ้าเดี๋ยวพอถึงเวลาที่ครูมอบหมายงานเข้าไปนะครับให้แต่ละกลุ่มทำงาน นักเรียนเมื่อทำงานตามที่ครูสั่งแล้วนะครับตามใบงานตามเงื่อนไขตรงนี้แล้ว นักเรียนก็ลองเทสเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะมีไฟแสดงผล ไฟวงจรกระพริบแสดงว่าไฟเลี้ยงของวงจรบลูทูธทำงานแล้วแล้วเมื่อกี้มันก็มีเสียงนะครับแจ้งว่าลำโพงทำงานแล้วด้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับปิด เราก็ลองโยกแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้แสดงว่า ใช้งานได้แล้วนะครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จยังมีภารกิจในการ ทำงาน ยังไม่จบนะครับยังมีเพิ่มอยู่อีกนิดหนึ่งนะครับก็ใกล้เคียงแล้วนะครับสำหรับการทำงานชิ้นนี้นะครับสำหรับวงจร Bluetooth Speaker ครับ สำหรับคลิปนี้เรื่องของการประกอบวงจรนะครับข้างหลัง นะครับแล้วก็แผงวงจรอะไรต่างๆตอนนี้ก็เสร็จสิ้นณตรงนี้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ เพียงเท่านี้นะครับนักเรียนสวัสดีครับ